ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องแซมล้อเหล็กครับผม โอ้ วันนี้มาทำงานแล้ว เช็คความเรียบร้อยก่อนลงงาน อ้าว ใครเปิดเอาไว้ โอ้ ผมเปิดเอง ก็เปิดน้ำทิ้งนิดหน่อย พอไม่รู้น้ำมาจากไหนนะ เช็คมาเนี่ย ก็ดูเหมือนตอนขับรถเก่านะครับ รถใหม่ได้ก็ต้องดูเด้อพี่น้อง ใช่ไรดอก เพื่อความสบายใจ ยังไงก็ได้เห็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเนาะ น้ำอยู่ครบ ดูน้ำมันเครื่องหน่อย ดูน้ำ ดูน้ำมันเครื่องให้ครบ อู้ แน่นแท้ มาเนี่ย เปิดดูไปงั้นแหละครับ บางคนว่า เอ๊ะ รถใหม่ไม่ต้องเช็คดอก คือเช็คเพื่อความสบายใจนะครับ มันไม่ได้เห็นมันก็ทำงานไปมันก็ ถ้ามันได้เห็นมันก็สบายใจดิ น้ำมีอะไรมีครบ กับเจ้า CE ของเราเนาะ ก็ได้ 1,500 กว่าชั่วโมงแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องสามรอบแล้ว โอ้ 1,602 แล้วพี่น้อง เจ้า CE เจ้ายักษ์เขียวก็ตักอยู่นู่นนะ XCMG มาตักคู่กันแล้วครับ ตักด้วยกัน ก็ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ใครอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามได้เด้อครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้กันเนาะคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ ก็หาทำงานก่อน ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ